โอเคครับผมอยู่กับผมเฟรมท่อซิ่งนะครับผมวันนี้พามารีวิวท่อสูตรอีกหนึ่งลำนะครับผมก่อนจะพาน้องไปถ่ายแบบแล้วก็แพ็กจัดส่งนะครับ ลำนี้เป็นของ Mio นะครับผมสเปคเครื่องลูก 66 ชัก 14 ทรงกระบอกจุกโตไส้ตะแกรงนะครับผมเป็นกระบอกคาร์บอนนะครับตัวนี้ไปชมกันเลยครับ วัยรุ่นจุกโตนะครับ กระบอกตัวนี้เป็นกระบอกคาร์บอนแท้นะครับผม สีดำ ไส้ในเป็นไส้ตะแกรงนะครับ คอท้ายโตๆครับผมลำนี้2นิ้วนะครับผมคอท้าย สเปคคอตัวนี้ก็อยู่ที่ลูก 66 ชัก 14 ตรงสเปคนะครับ อ้วนออเงินชัดเจนนะผมของแท้1,000,000%ครับผมรอยเชื่อมเนียบๆครับ มีการดามแข็งให้ด้วยนะครับผม ดามแข็งมีจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ อุปกรณ์ก็แถมให้ครบชุดพร้อมใส่นะผมมีเนียม1ตัวสายรัด1ตัวสปริง1ชุด นะครับผม พามาดู คาร์บอนอีกสักรอบนะครับ ฉ่ำๆนะผมคาร์บอนวัยรุ่นป้ายแดงชัดเจนนะครับ อ้วนอเงิน สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับลำนี้ผมปลายทางไปที่จังหวัดตรังนะครับผมขอบพระคุณที่อุดหนุนกันนะครับผมฝากไว้ด้วยผมเฟรมท่อซิ่งรู้เรื่อง